สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ คอบอลเอ็กซ์ Channel นะครับ สวัสดีในทุกช่องทางนะครับ The Kop Talk วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องของรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีของ FIFA กันนะซึ่งวันนี้มีการประกาศรางวัลยอดเยี่ยมแห่งปี 2021 นะครับ The Best FIFA Football Awards นะของ FIFA หรือสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาตินะครับ วันนี้มีการจัดกันที่ซูริกประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งเป็น สำนักงานใหญ่ของ FIFA นะครับ รางวัลนี้ไม่ใช่บัลลงดอร์นะฮะ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้หลายปีมาแล้วเขาเคยจัดรวมกัน แต่เดี๋ยวนี้จัดแยกนะครับ แน่นอน จัดโดย FIFA ก็ต้องมาจากเสียงของชาติที่เป็นสมาชิก FIFA นะครับคะแนนหลักๆก็จะเป็นกัปตันทีมชาติบรรดาโค้ชทีมชาตินะฮะแล้วก็มีผสมกันกับคะแนนนักข่าว แล้วก็ให้แฟนๆได้โหวตกันด้วยนะครับ ก็โหวตออนไลน์นะฮะซึ่งมีคะแนนโอ้โหโหวตทุ่มท้นหลายแสนคะแนน แต่มันคือคะแนนสีสัน คิดเปอร์เซ็นต์นิดเดียวนะฮะก็ถือว่าให้มันมีการร่วมสนุกกันแค่นั้นเอง แต่หลักๆก็คือคะแนนของ โค้ชทีมชาติกัปตันทีมชาติมากกว่านะครับ รางวัลนี้ในปีนี้นะครับตกเป็นของแทนโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับดาวยิงทีมชาติโปแลนด์จากไบเยิร์นมิวนิกคว้ารางวัลเป็นปีที่ 2 ติดต่อกัน ในรอบปี 2021 ที่ผ่านมาเลวานยิงไป 69 ประตู ได้รับเสียงโหวตอันดับ 1 อันดับ 2 เป็นเลโอเนลเมสซี่และอันดับ 3 โมซาลาห์ นะครับ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เนี่ยได้คะแนนไป 48 คะแนนนะฮะโดยมีโค้ชให้ 535 กัปตันทีมรวมกันโหวต 555 นักข่าว 589 แฟนบอล 353,714 คะแนน ส่วนลิโอเนลเมสซี่นะได้ไป 44 คะแนนนะครับ โค้ชให้ 254 กัปตันทีม 344 นักข่าว 409 นะฮะแฟนบอลให้ 708,206 คะแนน โอ้โห นะฮะอันดับที่ 3 โมซาลาห์ได้ไป 39 คะแนน โค้ชให้ 271 กัปตันทีมให้ 176 นักข่าวให้ไป 184 และแฟนบอลให้ไป 528,245 คะแนน แหมต้องขอบคุณบรรดาคะแนนโหวตจากบรรดาเดอะค็อปแน่นอนนะครับเดอะค็อปก็ครึ่งหนึ่งค่อนหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นแฟนบอลอียิปต์แน่นอนนะ อ่ะก็นี่คือลำดับ 1 2 3 ก็ไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่นักประมาณนึงนะฮะแล้วก็ยังมีรางวัลอื่นอีกเยอะแยะมากมายนะครับลองติดตามมันได้แต่วันนี้จะมาคุยกันถึงรางวัลที่มันเป็นดราม่า แล้วก็เป็นดราม่าทุกปีก็คือรางวัลไอ้ FIFA FIFPro เนี่ยนะฮะก็คือผู้เล่นที่ดีที่สุด 11 ตำแหน่งว่าง่ายๆนะฮะ ซึ่งค้านสายตา แฟนบอลทุกทีมอ่ะนะครับมันจะต้องมีคำถามว่า เอาไอ้คนนั้นไปไหนอ่ะไอ้คนนี้ไปไหนอ่ะแล้วไอ้คนเนี้ยมันมายังไงอะไรอย่างเงี้ยตลอดนะฮะ ไปดู FIFPro กันก่อน 11 ตำแหน่งมีใครบ้างนะฮะแหมแค่แผนการเล่นก็แปลกประหลาดแล้วนะครับ 3 3 4 นะฮะ <laughs> เอาไปดูแต่ละตำแหน่งกัน ตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยเจลูจิ ดอนนารุม่าจากมิลาน และก็ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับกองหลังก็มีดาวิดอาราบาฮะจากบาเยิร์นมิวนิกตอนนี้ไปอยู่มาดริดนะฮะเลโอนาร์โด โบนุชชีนะครับจากยูเวนตุสแล้วก็รูเบน ดิอาสของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมิดฟิลด์ก็มีเควินเดบรอยน์ จากแมนซิตี้จอร์จินโญ่จากเชลซีและเอ็นโกโลกองเต้จากเชลซีโอ้โห แล้วก็กองหน้า 4 คนนะครับก็มีคริสเตียโนโรนัลโดนะฮะจากยูเวนตุสแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เออร์ลิงฮาแลนด์จากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับจากไบเยิร์นมิวนิกแล้วก็ลิโอเนลเมสซี่จากบาร์เซโลนาและปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับ คือไม่มีนักเตะยอดเยี่ยมลำดับที่ 3 อยู่ในทีมนี้ ไม่อยู่ใน FIFPro แต่มันอยู่ใน นักเตะยอดเยี่ยมประจำปีลำดับที่ 3 ก็จะจัดอย่างเงี้ย <laughs> ก็จะจัดอย่างเงี้ยจะทำไมนะ คือยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะต้องมีคริสเตียโนโรนัลโดก็จะต้องมีเลโอเนลเมสซี่อยู่แต่เลโอเนลเมสซี่อันนี้มันอยู่ใน list ลำดับ 1 2 3 นะฮะ ยังไงก็แล้วแต่มันต้องมีเมสซี่แล้วมันก็ต้องมีคริสเตียโนโรนัลโด นะครับด้วยจะอะไรก็แล้วแต่นะครับ การจัดอย่างที่บอกนะฮะ คะแนนโหวตทุกอย่างนักเตะทุกคนที่เข้ามาอยู่ใน list ทั้งหมดมันมาจากกัปตันทีมโค้ชทีมชาตินะครับเป็นหลักๆเลยนะฮะพูดง่ายๆว่า คือแต่ละชาติเอาโค้ชแต่ละชาติก็โหวตให้กับนักเตะตัวเอง ใช่ไหม นักฟุตบอลก็โหวตให้กับคนที่ตัวเองรู้จักคนที่คุ้นเคยนะครับคือเป็นรางวัล แบบว่าจัดงานปีหนึ่งครั้งหนึ่งก็มีการแจกรางวัลนะครับเขาไม่ได้คัดคุณภาพเขาไม่ใช่ออสการ์เขาไม่ใช่การประกวด รางวัลยิ่งใหญ่ที่จะต้องมีกรรมการตัดสินมีคะแนนนู่นนี่นั่น มันคือสีสันมันคือกิจกรรมเอาพูดง่ายๆมันคือกิจกรรมมันคืออีเวนต์ของฟีฟ่า นะครับแบบนึงเท่านั้นเองนะครับไม่รู้ว่า FIFPro จะไปส่งผลกับธุรกิจใดๆหรือผลประโยชน์ใดๆแค่ไหนแต่ที่แน่นอนเกมออนไลน์นะครับบรรดาฟีฟ่าทั้งหลาย เตรียมซื้อแพ็ค ฟีฟ่า FIFPro 2021 ได้เลย นะครับ เรียกว่ากอบโกยแน่นอนใครที่เล่นเกมออนไลน์อยู่นะครับเตรียมเปิดโปรได้โดยเฉพาะ เออร์ลิงฮาแลนด์เข้าไปอยู่ใน FIFPro โอ้โหค่าขีดความสามารถปกติก็โหดอยู่แล้วครั้งนี้แน่นอนราคาพุ่งปี๊ดแน่นอนนะครับอันนี้คือเรื่องของเกมนะฮะและทิ้งท้ายนิดนึง นะครับการโหวตของนักเตะยอดเยี่ยมประจำปีของฟีฟ่านะครับมาจากกัปตันทีมและก็โค้ชทีมชาติของชาติสมาชิกใช่ไหมนะครับทีเนี้ยเราจะไปดูกันว่า กัปตันชนาธิป และโค้ชมาโน่โพกิ้งของทีมชาติไทยโหวตให้ใครบ้างนะครับตามรายงานข่าวที่ออกมาเจชนาธิปสงกระสินกัปตันทีมชาติไทยโหวตให้อันดับ1เลโอเนลเมสซี่ อันดับที่2โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับและลำดับที่3เอ็นโกโลกองเต้ ส่วนมาโน่โพกิ้งโค้ชทีมชาติไทยโหวตให้อันดับ1 โมซาลาห์ฮะ ลำดับที่2โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้และลำดับที่3เลโอเนลเมสซี่นะครับ แหม มาโน่ โพลกิ้งน่าจะเป็นเด็กหงแน่นอนนะครับ <laughs> ทิ้งท้ายกันไป มันก็คือสีสันนะอย่างที่ผมบอกมันคืออีเวนต์หนึ่งอย่าไปซีเรียสจริงจังอย่าไปโต้เถียงอย่าไปถามหาเลยว่าไอ้คนนู้นทำไมไม่ติดคนนี้ทำไมไม่ติดไอ้คนนี้มาได้ยังไงนะครับ นะค่อยไปว่ากันทีหลังนะครับเราก็ถือว่าเราก็เป็นข่าวคราวให้เราได้อัปเดตกันแค่นั้นเองนะครับ ก็คือพวกเดียวกันน่ะก็ลากกันไปแค่นั้นง่ายๆ ผมมีคะแนนจาก กุนซือดิดิเย่เดชองโหวตให้นักเตะฝรั่งเศส3คนรวด อย่างนี้เป็นต้นนะครับมาบอกแล้วนะฮะมันคืออีเวนต์มันคือสีสันนะครับคิดได้แค่นี้ก็สบายใจอ่ะวันนี้ลาไปก่อนครับเจอกันในคลิปหน้าอย่าลืมติดตามนะครับทุกช่องทาง YouTube Fanpage แล้วก็ใครชอบคลิปสั้นไปทาง TikTok ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ